ไอ้พริกมันหอมเว้ยปรุงแล้วหอมเว้ย หอมหอม พริกหอมพริกหอมพริก คุณผมได้แปลกใจนะคน คนแม่งเยอะมากนะคุณดูสามสิบบาท เยอะมากนะ มา เฮ้ยอร่อยด้วยนะ เห็นแล้วฟินของหวาน นี่ นี่นะ กรอบนะ ดูกรอบจริงนะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองประกบคู่นะ เออ ชิ้นหนาๆหน่อยนะ โหนี่เขายังไม่มีไส้เลยนะ แค่แป้งนม เออ มันหอมอ่ะ มันหอม เราอยู่ที่ ร้านก๋วยจั๊บเวียดนาม ลาดปลาเค้านะครับ เออ นี่นะ ราคาก๋วยจั๊บเวียดนามอุดร ประมาณนี้เดี๋ยวเรารอดู คนเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเรารอดูนะ เดี๋ยวเรารอต่อแถว รอทานก๋วยจั๊บ เอา มาถึงร้านนะเดี๋ยวรอ อยู่ในซอยอยู่ในซอยลาดปลาเค้า เดี๋ยวดูคนนี่ ต่อคิวนะตอนนี้กำลังต่อคิวอยู่ มีคิวก่อนหน้านี้สองคิว เนี่ยคนเยอะมาก เดี๋ยวเรารออาหาร โอเคครับตอนนี้เราได้โต๊ะนะอาจจะ เบาหน่อย คนเยอะมากนะ คนคนคนเยอะมากเดี๋ยวให้ดูคน นี่เรา ขอ แอบนั่งข้างหลังนะนะครับอ่ะ นี่ครับ รับ รับเงินสดนะครับ เตรียมไว้พร้อมไปด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยว รอดูนะครับที่เขาบอกว่าเรียกว่าอะไร เอ่อ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับที่ อ่านสั่งพิเศษให้ดูเลยนะครับแล้วก็หมูสะเต๊ะมาแล้วนะครับ อันนี้พิเศษ นะ จริงๆผมกะว่าสั่งแค่ชามเดียวนะครับ อันนี้พิเศษ อันนี้ ธรรมดาอันนี้หกสิบบาท อันนี้แปดสิบบาท นะครับ เนี่ย อ่ะแล้วก็แยกมาสามสิบบาทนะหมูยอ ผมครับ แล้วหมูเต๊ะอะไร
เร้อยยี่สิบ
หมูเต๊ะร้อยยี่สิบนะครับอ่ะ สั่งมาแค่นี้รวดเร็ว แม่งไม่รู้กินอันไหนก่อนไหม อ๋อนี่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 เขามีถ้วยแยกนะ อาจจะต้องแยก นี่เขาเขามีถ้วยแยกอ่ะโห อ่ะเดี๋ยวดูไอ้นี่ก่อนแล้วนะครับดูอะไรปริมาณ เล้งอ่ะ เอาเล้งออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวคนไม่ได้ โอ้โห ใคร อ่ะบอกก่อนถ้าใครอะไรสายเล้งนี่ แทะมันเลย อ่ะไม่รู้ว่าใคร ใครเป็นสายเล้งมั่งถ้าคุณไปกินเล้งพวกนี้นะ โหนี่เท่าไหร่ละ แปดสิบบาทนะ แปดสิบบาทเล้งอย่างเดียวนะ แปดสิบบาทได้เท่านี้เปล่าไม่รู้ นะครับเล้งเล้งเล้งที่เล้งแซ่บโอ้โห นี่มีเนื้อเนื้อนะนี่ยังไม่ได้ทานเลยนะ แม่ยังมีอีก ยังมีอีก โอ้โห จริงๆผมแนะนำครับถ้าใครไม่กินเยอะสั่งธรรมดาก็พอ โอ้โหนี่ครับเส้น อ่าเส้นเขาจะ หนืดๆนะเป็น เป็นแบบก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บญวน อ่านี่ เส้นหนืดๆนะ ชิมน้ำก่อน มันหวานเค็มนะ เหมือนแบบเค็มเล้งหวานเล้งอ่ะ เข้มข้นเข้มข้นนะ หมูยอ อืม ดีนะ รวมๆแล้วโอเคเลยครับอ่ะเดี๋ยวลองเส้นให้ดูครับเส้นกับน้ำนะ อืมเส้นดี รุดไปเลย เส้นดีมากอ่ะ เดี๋ยวรอโอ้โหนี่พริกเขา พริกเขาพวก พวกอะไรอ่าพริกขั่วนะครับ น่าจะเผ็ดนะ รอสองช้อนก่อนนะเรา อ่ะ ผมเหมือนเดิม เผ็ดเปรี้ยว อ๋อนี่ก็จะเป็นขวดเลยนะ ขวดเลยน้ำส้มน้ำส้ม นิดหน่อยนิดหน่อย อ่ะแล้วก็มีพริกไทยป่น ใส่แซ่บใส่แซ่บ หวานแล้วเค็มแล้วนะครับหวานแล้วเค็มแล้วโอ้โห สองช้อนดูสีดิ คุณเอ้ย กูว่ากูใส่เยอะไปแน่เลยวะ โอ้โห ดูสี ไอ้เหี้ยอยากกินน้ำเลย เดี๋ยวเอาน้ำเปล่ามารอเลย โอ้โห แสบตูดแน่ ชิมหน่อยว่าใส่พริกเป็นไง เฮ้ย โห ใครไม่กินเผ็ดนะค่อยๆใส่พริกนะ เฮ้ยแต่ เฮ้ย ตกใจพริกเขาหอมนะ หอมพริกอะ แต่หอมแหละหอมคั่วเหรอแต่หอมแบบไม่ไหม้อะ โหกูแสบตูดอีกแล้ว กี้บอกอะ เยอะไปนะสองช้อนเยอะไปนะ อย่า เดี๋ยวรอสูตร สูตรยากจริงอันนี้ เฮ้ยพริกมันหอมเว้ยปรุงแล้วหอมเว้ย อืมพริกเข้าคอ หอมหอม พริกหอมพริกหอม ที่บอกจะมีพวก อะไรนะเตี๋ยวแยกด้วยนะครับ ลองดูเขาหอมไหม อืมเออเออเออหอมถึงว่าแม่เขาขายหอมเจียวด้วย เนี่ย หมูยอ โอ้โห คุณผมไม่แปลกใจนะคน ผมแม่งเยอะมากนะคุณดูสามสิบบาท เยอะมากนะ นะ เฮ้ยอร่อยด้วยนะ อ่ะ นี่ชุบไอ้นี่ไปแล้ว เต็มเต็ม อืม โอเค หวานหอม คุณปรุงได้เลย เอาอีกแล้วเหงื่อมาแล้วกินยังไงให้เหงื่อออก ปรุงได้เลยพริกหอมแต่ ค่อยๆใส่นะอ่ะหมูสะเต๊ะน่าจะเป็นของเขาแล้วข้างๆร้านเขา เนี่ยไม่รู้มีถามไม่รู้มีร้านอ่ะร้อยหนึ่ง ดับเผ็ด อ่ะหวานนะ
ยี่สิบไม้ร้อยยี่สิบ
หวานนะอร่อยนะ เดี๋ยวลองจิ้มดูโอ้ผมเร็วมากช้าๆ หมูนุ่มนะ หมูนุ่มนะ เฮ้ยอร่อยเลย หรือว่าดับเผ็ดนะเนาะนี่ดับเผ็ด อ่ะเดี๋ยวขอพวกเรากินก่อนเดี๋ยวผมมาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับเดี๋ยวแถวนี้มี มีอะไรที่เขาดังตีใบเตย เดี๋ยวพาไปกินเดี๋ยวรอให้พวกเรากินก่อนไป ดูน้ำ อะไร สองช้อนวูวามอ่ะ จะถ่ายให้เห็นตอนที่เรา เราแทะ งานแทะ
พี่ไม่นั่งเลยเหรอ ไม่นั่งแล้วใช่ไหม เกาเหลาสามธรรมดา สี่ถ้วย
มาสองคนเขากิน สี่ถ้วย เกาเหลา ใส่ว่าชอบแทะเลี้ยง เหมือนเหมือนผมเลย ผมชอบแทะเมื่อก่อน แต่ใช้นิ้วเมื่อก่อน ใช้มือพอพอเมื่อก่อนใส่ฟันเหล็กแทะไม่ได้ ใช้มือ เด้งหนึ่ง
โอเคนะปีใหม่ที่ว่าผมขอจะขอช่วยพี่เบิ้ม ตัวห้าร้อย ร้อยร้อยหกสิบ
นี่ เนื้อเนื้อ จิ้มไป
หมายถึงจากพวกอื่นนะ คือไม่ไม่มันเป็นรถที่ที่คนลงจากเกาหลีอ่ะ
นี่ซี่โครงอะไร น้ำหวานอยู่แล้วนะหมูหวานนะ
น้ำกระดูก
ตาลอย ใช่ มองข้ามไม่ได้
ไม่มีลูกสด ไม่เอาแบบคราวที่แล้วที่แอปเปิ้ล แบบ
เรียบร้อย ฝังแดงแล้วนะ นะครับก็เราก็จะมีกินกลางวันมั่งกลางคืนมั่งนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูผลงาน เนี่ย อย่าวู่วามใส่พริกนะ ค่อยๆอ่ะนี่คือสองช้อน ช้อนนิดๆเนี่ย เผ็ด พริกเผ็ดแต่ก็ทานได้นะพริกพริกเขาหอมมากนะครับแนะนำพริกหอมมาก นะครับแต่แบบสีอาจจะน่ากลัวหน่อยนะครับใครสายแซ่บต้องลอง นะครับ โรตีใบเตยประยุกต์ครับ เป็นอีก อ่ะแล้วเป็นอีกร้านหนึ่งนะแถวนี้ครับมากินแค่ก๋วยจั๊บญวนก่อน แล้วก็มาโรตีนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาบอกว่าโรตีใบเตยนะครับนี่ได้หมดเลยสู้แล้วรวยเดลินิวส์สะบัดช่อนะครับแจ๋วพากินนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับของหวานโอ้โหไม่ได้กินของหวานนานแล้ว
ครับ ไม่เกินสิบห้าอาจจะไวกว่านั้นด้วย ได้ได้ ของคุณฝนครับคุณฝนมีข้าวโพดครับมีธรรมดาแบบม้วนครับ สามสิบห้าเป็นห้าสิบสอง
นี่ครับ ราคาตามนี้ครับใส่ไข่ยี่สิบห้าประมาณนี้
สรุปพวกนี้คุณฝน
เราอยู่หน้าร้านอีกร้านหนึ่งนะครับโรตีใบเตยประยุกต์นะครับ อยู่ข้างหลังนี่ เมื่อกี้ เราสั่งไปแล้ว นะครับมี มีมีอะไรนะบางกรอบนะครับโรตีชีสแล้วก็โรตีประกบคู่ เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะครับเดี๋ยวรอ รอตอนนี้ก็คนเขาก็ต่อคิว นิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็ แถวนี้มีหลายร้านมากเลยครับก็เห็นมีร้านตะก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวหมกเนื้อแต่วันนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆนะครับวันนี้ไม่ไหวแล้วกินกิน กินอะไรนะไอของก๋วยจั๊บ เวียดนามไอก๋วยจั๊บญวนนะ แน่นมากนะครับ ถุงมานะครับ อัน นี้บางกรอบ อันนี้จะ อันนี้จะ
ประกบคู่
อ่ะประกบคู่นะครับจะหนาๆด้วย แล้วก็ชีสนะครับเขาจะเป็นใบเตยหมดนะโอ้โห เห็นแล้วฟินของหวาน โอ้โห ไม่รู้ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะอยู่ริมถนนเลยนะ นี่ นี่นะ บางกรอบนะ ดูกรอบจริงนะ อืม
ช็อกโกแลตผสมคู่ด้วย อ่าทำไม
ไม่หวานมากนะ
ที่เราคุยกันไว้อะคือสองขวดใช่ไหม
แต่ แป้งเขาหอมเลย
คู่หมดคู่หมด เออ
หอมใบเตยไง
ค่อยบอกได้ลูกขอโทษทีลูก
เพราะเขาบอกใบเตย
ถ้าป้าเนี่ยหนูถือถ้วยลงมา
แป้งหอมเลยครับ
ที่ไม่ทันได้ออก
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไอ้นี่นะประกบคู่เดี๋ยวจะอธิบายยังไงอ่ะ มันเหมือนคุณกินเหมือนคุณกินขนมปังอ่ะที่มัน
ได้ หกนะลูก
มีเค็มด้วยอ่ะครับที่มันมีเค็มด้วยอ่ะมันไม่ใช่หวานอย่างเดียวอ่ะ มันมีเค็มเออมันมีหวานเนี่ยมันมีเค็มแล้วมันมีหอม อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองประกบคู่นะครับ ชิ้นหนาๆหน่อยนะ
อันนี้คือใส่ไข่นก แล้วบางบาง
โหนี่เขายังไม่มีไส้เลยนะ แค่แป้งนม
ไข่
เออ มันหอมอ่ะ มันหอมเลย กูอยากทานเพีย ถ้าเยอะมันหอมอะไรอะเฮีย
ครับใบเตย
มันหอมอะไรอ่ะ
ใบเตย
หอมหอมใบเตย
หลักๆคือใบเตยเป็นใช้ใบเตยแท้มาปั่นแล้วก็มาคั้นน้ำแล้วก็ผสมกับแป้ง
ครับ เออ
ครับแต่คือปกติก็จะใช้เป็นน้ำเปล่าผสมกันเราใช้เป็นใบเตย
ครับ ครับ
อ่าครับ
เออมันหอมแล้วมันเค็มเค็มด้วยนะมันเหมือนแบบ เฮ้ย
เวลาเราทอดเราก็ใส่เนยเข้าไปด้วยครับมันก็จะอมเข้าไปอยู่ข้างในครับ
เฮ้ยมันหอมจริง
เอาตัก จ้ะลูกอันนั้นไข่ที่เขียนลูกนะอันนั้นไข่นมแล้วก็อันเนี้ยนม
นี่ยังไม่มีไส้เลยอ่ะ
ดีดีไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ด้วยดีแล้ว
โอ้
นมน้อยไม่น้ำตาลนะ
ว่าจะชิ้นเดียว
หมดหมดแล้ว
หมดถุงอีกแล้ว
หมดแล้ว
พอเนาะ
นะเดี๋ยวลองชีสให้ดู ชีสนี่ของแม่เขา request มานะครับว่า เขาเคย
ส่วนมาก
เขาเคย
อย่างจากร้าน
กินอาราชาชักนะครับ
ลูกนะ
เขาก็เลยมา
แบรนด์แบรนด์
ครับลูก
อ่ะซัดไปสองเลยชีส อันนี้ชีสครับออกออกบางๆเพิ่มๆทานให้เค็มหน่อย หวานหวาน แต่เหมือนเดิมเลย หอมหอมใบเตยเลย เราเรามีเผือกด้วยเพราะผมอยากลองเผือก รอแป๊บนึงครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับเขาสั่งเขาจะใส่เป็นชุดๆมาให้นะครับตัดมาแล้วเรียบร้อย
ช่างเท่ากัน
นี่ให้ช้อนมานะเผือก
แต่ไม่รู้ไม่รู้เราว่ากี่ลูก
อือหือ
แต่ทุกลูกต้องเท่ากัน
อ๋อเผือกอ๋อเผือกเขาจะมีไส้อย่างเงี้ยไส้อย่างเงี้ยไส้อย่างเงี้ย ไส้อย่างเงี้ย
เป็นก้อน
เป็นก้อนๆนะ
ครับ ถ้ามัน
อ่ะ สายเผือกมาใครชอบเผือก
แต่ไม่รู้ว่าจะกี่ชั้นกี่ชั้นอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าหม้อนี้ใช้กี่ชั้น แต่ไม่รู้ว่าในหม้อได้กี่ลูก เพราะมันเราทำรีบทำ
หมูแต่ละครั้งเนี่ยไม่เท่ากัน
ใช่ไม่เท่ากันคือว่าเราวนวนแน่นวนให้แน่น
ใช่ ร้อนมากก็ก็
ครับลูกนะครับลูก
อ่ะใคร สายเผือกเหมือนผมนะ เผือกยังหอมเลย มันถ้ามันอาจจะโดนความร้อนนะ
เวลาลองสั่ง
พอพอมันโดนความร้อนแล้วมันหอม พอโดนความร้อนมันหอมมากเลย
เอาเลยลูกเอาเลยเปิดน้ำมะพร้าวลูกนะเดี๋ยวจะเรียนการเป็นน้ำไม่เป็นไร
อือหือ
ขอเรื่อง
ขอครับ หยุดไม่อยู่ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ ก่อนที่เราจะไปกินเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวขอผมสรุปให้ก่อน อ่ะครับ เมื่อกี้ไปกินอ่ะไปกินอะไรก๋วยจั๊บมาครับ ก๋วยจั๊บเรือ สิ่งที่ ร้านเขาเด็ดเลย น้ำซุป เล้ง แล้วก็ปริมาณ หกสิบบาทแปดสิบบาทเขาให้แบบ คุณอิ่มแล้ว นะครับแต่เตือนไว้ถ้าใครไม่กินเผ็ดมากระวังพริก ระวังพริกพริกเขาอาจจะไม่ได้เผ็ดมากนะแต่ว่าแต่เขาจะฉุนๆเหมือนแบบ พริกขั่วนะครับคุณมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน โรตี ผมชอบ นี่ แต่ผมชอบแบบหนาหนานุ่มอ่ะหนานุ่มก็คือ อ่าเรียกว่าอะไรประกบคู่อ่ะ สิ่ง สิ่งที่เป็น
น้องน้ำแก้ว
หอมมาก หอมใบเตย ผมจะเชื่อว่าหน้าอะไรก็ สั่งไปเถอะ นะครับ สั่งไปเถอะ นมเนมนะสังเกตเขา
ได้สองถุงลูก
จะใช้ของดีนะที่ไม่ได้ใช้ของ
ตาลูกเนาะ
อย่างงู้นอย่างนี้นะนะครับใช้ ใช้ใช้ของแพงเลยนะเพราะผมเคยชงน้ำมาก่อน คันนี้แพงนะนม นะครับแล้วก็ แล้วก็อะไร บอกไปแล้ว เปิดหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยเฮียบอกว่าไม่เกินสามทุ่มนะนี่เท่าไหร่แล้วนี่ก็จะสามทุ่มแล้วนะสามทุ่มไม่เกินนี้นะ สามทุ่มไม่เกินนี้ใกล้ปิดแล้วรีบมาเราก็จะมีคิวนะครับมีคิวรอหน่อยเฮียเฮียเขาจะจะรันไปตามคิว นะครับวันนี้อยู่แถว อ่ะบอกก่อนตรงนี้ โลเคชั่น ลาดปลาเค้านะครับตอนเย็นๆก็ผ่านมาได้เลยนะครับใครผ่านมาใครรถติดแวะเข้ามาทานอาหารนะครับอ่ะวันนี้ไปแล้วแล้วคลิปหน้า ทานอะไรที่ไหน กับโปรดติดตามด้วยบ๊ายบาย ขอกินก่อน
มอเตอร์ไซค์
ไปไหน
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์